สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์จุมมี่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิว X-Series นะคะ ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้นะคะ เป็นตัวสูงนะคะ แต่เราทำเป็นยีราฟแคระแบบนี้นะคะ ไปดูเลย สวยแค่ไหน เชิญเลยค่ะ มาค่ะ เราดูภายในกันนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว X Series นะคะ ปี สองพันสิบสี่ เป็นตัว Highlander นะคะ แต่ว่าเราทำเป็นยีราฟแคะหรือตัวเตี้ยนั่นเองนะคะ นี่เลยดูยังไงนะคะ เบาะ ดำแดงนะคะ ตัว X Series ตัวนี้นะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ เกียร์นี่หัวเกียร์เปลี่ยนให้แล้วนะคะ หน้าจอนะคะ ตัวสูงมีหน้าจอให้นะคะ แล้วก็นี่เลยกุญแจนะคะ เรามีให้สองดอกเลยนี่นะคะ ใช่ค่ะ นี่เลย ตัวนี้วิ่งไปอยู่ที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวพาดูค่ะ ตัวนี้วิ่งไปอยู่ที่ เก้าหมื่น โลนะคะ เก้าหมื่น โลเท่านั้นเองนะคะ ไปดูข้างหลังนะคะ กว้างไหม บางคนจะมองว่ามันคือสี่ประตูเตี้ยไม่ใช่นะคะ มันเป็นตัวสูงนะคะ แต่เราทำเป็นยีราฟแคะเนาะ นี่ค่ะ ข้างหลังก็กว้างขวางนะคะ มีที่พิงเหมือนกัน นี่ที่พักแขน อันนี้นะคะก็หลังคาดำนะคะ ตัว X Series เนาะหลังคาดำนะคะ นี่วางแก้วข้างหลัง ก็มีที่วางแก้วให้เหมือนกันนะคะ ข้างหลังนี่มีทั้งซ้ายทั้งขวาสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ไปดูข้างหลังนะคะ ตัวไหนที่หายไป ตัวไหนที่เพิ่มเข้ามานะคะ ปกติตัว X Series จะมี roll bar เนาะอันนี้เราก็เอาออกให้เหมือนสี่ประตูตัวเตี้ยเลยนะคะ มีกล้องหลังให้นะคะ ทำท่อมาให้เรียบร้อยแต่งซิ่งมาแล้วนะคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราไปดูรอบคันนะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน นี่เลย ตัวนี้เราจัดทรงมาให้แล้วนะคะ แต่งโหลดมาให้เรียบร้อย แม็กใหม่ยางใหม่ จัดทรงยีราฟแคะนะคะ บันไดเห็นไหมคะ มันเป็นตัวสูงนะ มาเดี๋ยวเราไปดูหน้าเครื่องกันนะคะ นี่เลย ฝากระโปรงนะคะ เราก็เปลี่ยนให้แล้วเป็นฝากระโปรง Kevlar นะคะ นี่ฝากระโปรง Kevlar สวย อ่ะ เปิดยังไงก่อน นี่ นี่เลย เครื่องเดิมนะคะ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย นะคะ เครื่องเดิมรับประกันไม่มีคว่ำไม่มีชนนะคะ ตัวนี้นะคะ ตอนนี้เราก็จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์นะคะ ออกรถไม่ใช้เงินสักบาทเลยนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ติดตาม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จุ๋มด้วยนะคะ ฝากช่องจุ๋มด้วยนะคะ ก็ใครอยากได้รถสวยๆนะคะ แบบนี้ราคาผ่อนเบาๆสบายๆนะคะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ หรือเข้ามาที่หน้าร้านของเราได้เลยนะคะ เต็นท์ท๊อปรถสวยสาขาหนึ่งอยู่เยื้องบิ๊กซีศรีมหาโพธิ์สามศูนย์สี่นะคะ เต็นท์ของเราอยู่จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ก็ ฝากเพื่อนๆติดตามหน่อยเนาะ เดี๋ยวรอบหน้าจุ๋มจะมารีวิว X-Series คันไหนให้เพื่อนๆดูนะคะ สวยๆแบบนี้จะมีเข้ามาอีกไหมนะคะ ก็ฝากติดตามด้วย วันนี้ก็ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ